พระแท้ดูง่ายเลยอ่ะพระพิมพ์เนี้ย สวัสดีพี่พี่ FC มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ ได้ของใหม่มาอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็ เป็นท่ามะไฟนะครับ หายากนะ พิมพ์นี้ไม่ได้เจอบ่อย เดี๋ยวค่อยส่องให้ เดี๋ยวค่อยส่อง นะครับ มาเปิดกันที่องค์แรกก่อนนะครับ เปิดมาด้วยบางคาน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบางคาน พิมพ์นี้นะ ไงฐานลึกตามที่เซียนบอก ฐานเข้าไปลึกนะฮะ พระหล่อล่ำ ไม่แน่ใจเม็ดแร่ ท่านใดดูแล้วชอบ สอบถามได้นะครับ เนื้อโลหะเดิมๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A เอา เปิด10,000 เดียวนะครับ เปิดไว้10,000 เดียว ท่านใดชอบพิมพ์ปิดได้นะครับ นะ ช่อแล้วก็ขอบบุ๋ม ตามสไตล์รูปหล่อ ต่อมาเป็น รูปหล่อ หลวงพ่อทา อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น2หรือเปล่าไม่แน่ใจ แท้ดูง่ายนะครับ เปิดไว้ 5,000 เอา 5,000 พอ ขอบนี่ละเอียดยิบนะ พระแท้ดูง่าย เอา 5,000 ไม่ค่อยได้เจอนะครับ พระพิมพ์นี้ ไม่ค่อยได้เจอบ่อย พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ไม่มีห่วงสวย เอาไปเลี่ยมใช้ได้สบายใจ ต่อมาอีกหนึ่งองค์ นะ องค์นี้เขาหน้าแก่หรือเปล่า หน้าแก่พิมพ์ใหญ่ไหม ไม่รู้นะ พระแท้ดูง่ายเลยอ่ะ พระพิมพ์เนี้ย เอาเปิด 5,000 เอา 5,000 พอ ชอบถูกใจ พิมพ์ปิดได้ และเป็นพระเก่าจริง สไตล์การหล่อ เป็นสไตล์การหล่อพระแท้ นะครับ ของเมื่อก่อนเลยนะครับ สไตล์การหล่อ ต่อมา2องค์สุดท้าย 2 องค์ล่าง วัดขวาง องค์นี้หล่อล่ำตามสไตล์วัดขวางนะครับ พิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับ เขาจะมีหลายพิมพ์ พระแท้ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ เปิดแบ่งปัน เอาไป วันนี้นะ เอาเปิด 5,500 พอ เป็นพระแท้ดูง่าย รับประกันพระแท้ให้ ต่อมาสังกัจจายเสียนโต พิมพ์นี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ผมดูทีนะผมดูดีเลย ครั้งที่แล้วเปิดเหมือนจะเปิดไว้องค์ละ 5,000 ไม่แน่ใจนะครับ เอาเปิดเหมือนเดิม เสียนโตนะครับ สังกัจจายเสียนโตเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่นิยมสุดของวัดขวางเลยนะครับ พูดถึงพิมพ์นี้นะมี FC ชาวต่างชาตินะไม่ว่าจะชาวลาวชาวจีนนะ ผมลงไปในบ้านฟ้านะ ทักมาปิดผมกันหลายหลายท่านแล้วนะครับ ผมส่งต่างประเทศหลายองค์แล้วนะครับสำหรับพิมพ์สังกัจจาย ส่วนท่านใดที่ชอบนะครับ องค์นี้เปิดไว้เอาเปิด 5,000 แล้วกันวันนี้ ถูกใจเท่าไหร่ต่อรองได้นะครับ มีโค้ดตัวนะแท้ดูง่าย ท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ